สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกงมะระกันนะคะ เป็นมะระขี้นก กระเสดนะคะ อันนี้ก็ เป็นน้ำพริกแกง ของบ้านไร่วังพยอมนะคะพริกแกงที่เราทำเอง ไม่ได้ซื้อ แล้วก็ผัดน้ำพริกแกงนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยถ้าเป็นกะทิ เราคั้นเองนะคะ เราจะไม่ต้อง ใช้น้ำมันผัดก็คือใช้กะทิเคี่ยวนะคะ สำหรับกะทิกล่องนี้เราจะเคี่ยวไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีแป้งผสมอยู่ ถ้าเราเคี่ยวไปแล้วก็ จะไหม้ติดกระทะนะคะ อันนี้ก็เลย จำเป็นต้องใช้ การผัดแบบนี้นะคะ ผัดน้ำพริกแกงให้หอมแล้วเราก็ใส่เนื้อหมู ลงไป ตามที่เราต้องการจะใส่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อวัวอันนี้แล้วแต่เรานะคะ เมื่อเราผัดลงไปแบบนี้แล้วเราก็จะใส่กะทิกล่องลงไปนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมจะไม่กิน ที่ข้น ที่เข้มข้นเกินไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ เราจะยังไม่คน แค่ละลายพริกนะคะ ก็รอให้เขาเดือดสักครู่หนึ่งแล้วค่อยมา ใส่ มะระนะคะมะระก็คือเราจะไม่ขยำเกลือนะคะบางคนก็จะขยำเกลือ แต่ของบ้านไร่วังพยอมไม่ได้ขยำเกลือนะคะก็คือ หั่นเสร็จก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ แช่น้ำเปล่าหรือจะแช่น้ำเย็นก็ได้ หรือบางคนกลัวขมก็อาจจะแช่ น้ำเกลือ หรือบางคนจะขยำเลยก็ได้ ถ้าขยำแล้ว ชิ้นของมะระนี้ก็จะนุ่มนะคะ จะนุ่มจะนิ่ม เวลาแกงก็บางครั้งถ้าขยำแรงเกินไปก็ จะ ชิ้นป่นเลยนะคะ สำหรับมะระนะคะ ก็จะมีสรรพคุณ ที่ดีหลายๆอย่างนะคะ ก็คือ ที่ผลงานวิจัยเขาออกมาก็คือ แก้โรคเบาหวานนะคะ เมื่อ น้ำแกงเริ่มเดือด เราก็จะใส่มะระลงไปนะคะ อันนี้มะระเราก็ใส่ไป ของมะระพยอมนี่เนื้อชิ้นจะเป็นชิ้นเป็นวงๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ น้ำจะน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวขอเติมน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวกว่ามะระจะสุก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ เกลือแกง เกลือแกงเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ก็จะรอให้เดือด อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาใส่พริกอ่อนใบกะเพรานะคะ หน้าร้อนๆแบบนี้ แกงกะทิต้องแกงแค่พอดีกินนะคะ ถ้าเหลือไว้กินกลางวันบางทีอาจจะ บูดนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องเก็บใส่ตู้เย็นให้ดีนะคะ แล้วเราก็จะเติม ซอสไปนิดนึง <coughs> เราก็จะใส่พริกอ่อนลงไปด้วยนะคะ พริกอ่อนก็พริกในสวนเราเอง มะระก็มะระในสวนเราเอง พริกแกงเราทำเอง มะพร้าว วันนี้ไม่ได้ขูดเองนะคะ ใช้กะทิกล่อง กะเพราเราก็ปลูกเอง ตอนนี้มะระก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราเลยนะคะ นี่ค่ะ กะเพรา หอมๆ บางคนถ้าไม่กินขมก็ต้องขยำเกลือนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมนี้ก็ว่าไม่ขมนะคะ กินได้ทั้งดิบกินได้ทั้งสุกนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ แกงมะระ ของบ้านไร่วังพยอมก็เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ